โอเคครับก็กราบสวัสดีแบลบอบนกุ๊กกุ๊กเคเดสไปผมโอมสชิวบิดเป็นปลอกทองให้หมดปลายนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับกิจกรรมเดิมอีกแล้วครับผมเป็นมอเตอร์ทอกนะครับผม
ยามาฮ่า
ไม่ห้าอะไร มอเตอร์ทอกนะครับผมไปโชว์เลยแอดมินรอด ก็คืออันนี้เราจะมาโดดเนินครับผมแต่เรามีแขกรับเชิญพิเศษเลยถือว่าพิเศษพิเศษพิเศษแบบมากๆเลยคือไม่คิดว่าจะขับได้แล้วเอารถมาลองด้วยครับผมนี่เดี๋ยวผมมาดู ไปรอดไป มาเลย เฮ้ย จะเอาคันนี้จริงเหรอ
เอาคันนี้ขี่เลย
มันบอกว่ามันจะเอาคันนี้มาเอามาจากกรุงเทพเลยเนี่ย มีแม็ก
สไลด์มา500,000 กว่า
500,000 บาท เฮ้ยแล้วก็ของนี่โอ้มีของเลย เอาละไม้ส่วนตัวแล้ว เดี๋ยวอันนี้ เอาจริงนะอันนี้ผมไม่
กราบสวัสดี
มันสนุกกับไม้นี้มากเลยทั้งวันนี้
ชอบนะมันเป็นการเปิดตัวใหม่เลย
เห็นแล้วเครียดไหม เดี๋ยวถามจริงเลย เคยขับรถแบบแนวโดดมาก่อนไหม เคย
มองไม่ได้
ขับรถแบบโดด
เฮ้ยจริงๆอะน้อยเคยขี่มาทุกแนวแล้วไม่ว่าจะเป็น racing drag หรือว่าโดดเนินคือน้อยเหินและกลางอากาศเลยนะ แล้วก็ลงมานะ
เฮ้ย
เคยเห็น
แต่ว่าที่น้อยขี่อ่ะ
อยู่พี่ขี่อะไร KLX 250
ใช่
โดดลอยฟ้าเลยนะ
เคยจริงๆอันนี้ยังต่ำอันนี้ของเราสูงอีก
โดดอย่างเงี้ยเลยเนี่ย เฮ้ย
แต่ว่าตอนนั้นไง จริงๆเคยขี่มาหมดแล้ว
ผ่านมาทุกจุดแล้วพวกความเร็วนะ
สภาพนี้ไงเห็นไหม
ก็เลยไม่เป็นอย่างนี้
มาเป็นสภาพนี้
ก็เลยวันนี้จะมาเอาคันนี้
ขี่ขึ้นเนินเลย
อันนี้คือผมไม่ได้ขอนะครับมันบอกเองคือแล้วแต่มันเลยแต่น้องมันยังแบบว่า อันนี้จังไหนไอเขาเสียวที่ดีบอกไอ มันก็แล้วแต่
เดี๋ยวผมขอเตรียมรถก่อนแล้วกัน
ผม แล้วแต่นะ
เดี๋ยวผมเตรียมสภาพรถเตรียมอะไร
โอเค
เตรียมคนรับด้วยนะเผื่อมัน
เยอะวันนี้เตรียมมาเยอะไปเตรียมพร้อมไปเสื้อใครวะเนี่ยอ่านว่าอะไรเนี่ย
โอเคเตรียม
โอ้ฟักไหมพี่
โอ้ฟักโอ้เสื้อนี้ใส่แล้วไม่ค่อยหมานครับผมอาจจะขี่แล้วแบบไม่ปลอดภัยครับผมลูกทีมผมอาจจะแบบเกิดอุบัติเหตุได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนดีกว่า แต่มาใส่ให้มันหน่อยแป๊บนึงบอกว่าโปรโมทให้กูหน่อยช่วงนี้รายได้ไม่ค่อยมีด้วยดูทีมงานเราโดดนะครับผม ไม่คืนหรอ ขี่เกียร์สองแล้วคนนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์นะครับผมแล้วก็พัดขี่กันครับไป
A few moments later.
เอาครับมึง burn ยางตรงนี้เหรอหน่อย เดี๋ยว
โอ้เหม็นเลย
คือเดี๋ยวจะบอกสนามแบบนี้ไม่ต้อง burn ยาง
เหม็น
เพื่ออะไรจะให้มันเกาะถนน
ได้แชมป์ไงได้แชมป์อารมณ์แบบได้แชมป์มาขึ้นมาขึ้นมา
อ๋อ
ขึ้นมา
อ๋อชัวร์จริงไหม
ไปเลยให้มันพังไปแถบๆไป
คนมันจะพังก่อนรถอะไรพี่
เฮ้ยรถ ไม่ง่ายหรอก ไปขึ้นเลย ชิวๆเลย
โอ้ดูขามันนะ หัวเนี่ย
ว่าเอาขาตั้งนั้นลงเลย
แม่ง ฮ้ยแล้วมันต้องนั่งไงด้านหลังเรือนนี้
นั่งด้วยนั่งตรงไหนก็ได้สบายสบายชิวๆเอาที่สบายสบายไปเลยโอ้ มันไปอย่างนั้นเลยเอาอย่างนั้นเลยไหม
กูขอร้องหน่อย
เอาเลยไหมพร้อมยังไป โอ้ไม่ต้องรับแล้วล่ะ
เชื่อไหมมันมีแข่งโค้งอ่ะ เนี่ย พอเถอะ ท้องติดแน่เลย
ไม่ไหวไกลไม่ไหวไม่ไหว เอาจะไกลๆหน่อย เดี๋ยวเราเอาลงมาทางนี้ก่อน ถอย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 
เฮ้ย ออกลงก่อนได้ไหม
เอา WR ถอยก่อน
ถอยเลยถอยถอยถอย
มันชนไอ้นี่อันนี้ออก
เอาอันนี้ออกก่อน
บอกแล้วมันตีโค้งยังไง จับเบรกไว้กับ
มันโค้งกว้างเว้ยรถคันนี้
โอ้ย
จับไปแล้วจับไปแล้ว
ไปเลยนะ
ถอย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 ไปเลย
โอ้ยกูเสียวกับรถไฟตีลังกา มันดับแล้วมัน
ถอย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 ก่อน โอ้ย ไหวไหมเนี่ย
ดักพ่อดัก
เดี๋ยวมันเอียงเยอะไปมันเอียงเยอะไป เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน
เอาแล้วกู
เอารับอีกรับอีกรับอีก
โอเคพ่อดักแล้วทุกคน โอ้
สายชิวมาแล้วฟันต่อเร็ว
พ่อดัก
เร็ว
พ่อดัก มึงเอียงเยอะไป
ไปเร็วดิ
โอ้
อย่าให้เสียชื่อดิไปเร็ว นอนนายแบบวิ่งตาม
เปียกกูไม่อยากท้องใคร
วิ่งตามเลยไปรอนู่นเลยไปรอนู่นเลย
โอ้มีการนัดคิวกันอีก
ไปเร็วนายวิ่งไปรอนู่นเลย
โอ้ทำไม ละลายเลย
ไปเลย
ร้อนไป ติดบอกแล้วมันติดมันก็มาซะเหมือนขี่รถมาต้องที่ปากเลย
เดี๋ยวเราลงก่อนเดี๋ยวเราลง
ออกข้างออกข้าง
เดี๋ยวนอนขอลงก่อน จับไว้จับไว้แน่นๆเลย โอ้ไหนบอกว่าพ้นไง พ้นบอกให้พ้นขี่ไปเลยขี่ไปเลยไป
ไม่พ้นตะโกนบักอย่างดัง โอ้ยกูจะมันร้อนว่ะ
โอ้ เป็นไงอันนี้
เอาเลย
สภาพ
เอาเลยหน่อยกูอยู่ดีไม่ได้ขับนาน
นี่นะครับเป็นการเลเซอร์ท่อไดโวลงไปที่ขา จำไว้เลยว่ารอยนี้ไดโว
ก็ไม่ได้อยากได้
โอ้ยยังโคตรสุด
เพราะว่าปล่อยมันขี่คนเดียวผมขอดูด่วนเนี่ยมันไม่ได้ขี่ไงเนี่ย
เอ้ย ดูใต้ท้องเราหน่อยดีกว่าท่อเป็นไงบ้างวะฝั่งนี้นะ
โอ้เอายาสีฟันมาให้กูทาก่อน โอ้ยกูร้อนเอง จะบอกว่า มันขี่อ่ะเหมือนกับว่ามันเป็นยางหนามเหมือนว่ามัน burn ยางเสร็จแล้วมันมาขี่งี้มันจะเกาะ
อ่ะก็ตะกี้เรา burn ยางแล้วไงมันก็ต้องเกาะดิ
burn ยางอยู่คนนี้พอ burn แรงท่อมันเริ่มร้อนแรงเขาเนี่ย <laughs> แล้วกูไม่ได้ใส่ขายาวด้วย เออมากับมันด้วยแผลแล้วก็
เลือดไหล เลือดไหลเลย
พยายามไม่อยากได้พุงได้แผลนี่ทั้งแตกทั้งอะไรกันมันเนอะด้วย
โอ้
กูขี่ในสนามเมื่อกี้กูยังดีๆของกู โอ้ เอาคอนเทนต์ไปขี่ข้างอื่นได้ไหม ไม่ซ้อนละจริงเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
จบแล้วกันนี่
ของผมเราไปเตรียมพร้อมใหม่ผมไปหาอะไร
ลองเลยก็พิสูจน์แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ว่า
หาน้ำเย็นใส่ก่อนไป อีกคนหนึ่งครับที่มาเยือนสนามเรานะครับผมนี่ครับผมอ้าวท่าน ท่าน
เฮ้ยท่าน
น้ำให้ผม
ฮะ
จะมอบน้ำให้ผมโอ้ขอบคุณครับ
ยอด
ถือว่าเป็นเกียรติที่มาเยี่ยมสนามนี้
สวัสดีครับพี่ครับผมสวัสดีครับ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 พี่คนนี้จำได้เคยสอนเราสมัยเราขับแค่
นี่ อ่ะลืมกูซะแล้ว พอเจอแบบไงเจอคนแบบ
เลขแปด บนควยบนอะไร
รวยเขาจะไม่คุยกับคนจนอย่างผมนะครับผม
เก่งขับได้ทุกวันนี้
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเซ
อ๋อขอบคุณมาก
ซ่าจะค่าขับไหมนะครับผมมันมีแต่คำคุยนะคนแบบเนี้ย เดี๋ยวผมมาคุยกับไอ้น้อยกัน เฮ้ย ให้ถ่ายเอาว่า เศรษฐีโคราชจะกล้าขับไหม
ไม่หรอกถ่ายแม่งแต่คลิปไปเนี่ยถ่ายทั้งวี่ทั้งวัน
เป็นเหี้ยอะไร
ดูถ่ายละ
มีแต่คำคุยนะคนนี้
ข้างเขาอ่ะ
มีแต่คำคุย
ขี่รถเป็นไหมเนี่ยมันยังซื้อเอาแต่รถขี่เป็นไหมเนี่ย
ซื้อรถไปเยอะแยะด้วย
วันนี้แข่งก็จบที่สุดท้าย
โอ้ มีแต่คำคุย เดี๋ยวไม่ใช่ไหมเราตั้งกล้องเดี๋ยวดูอ่ะเอารอดูท่านครับ
เฮ้ยเป็นไง
นะ
ไปอย่าน้อยจะเอาทีแม็กลง
อ่ะ
โอ้ยอะไร
ทีแม็กไอ้น้อยจะทีแม็กลง
อย่าน้อยจะเอาทีแม็กลง
เอาดื่มน้ำก่อน
แล้ว
ขึ้นเนิน
ดื่มน้ำก่อน
มีแล้วชน
มีชนไปแล้วไงต่อแล้ว
กูไม่น่าซื้อมาให้เลยกูกลับได้ไหม
เดี๋ยวพี่เลซ้อนท้ายหน่อย
ไม่เอากูไม่
นั่น
เนี่ยเดี๋ยวโดนเนิน
ไปไม่เอา ไม่
เอาทีแม็ก
ทีแม็ก
เอา
500,000 กว่าบาทโดดให้เลยเนี่ยเอา
ไม่กูไม่ได้อะไรจากพวกมึงกูมีแต่เสียไม่เอา
ให้น้ำขวดไม้
กูไม่เสี่ยงเป็นแน่แท้
เห็นไหมบอกแล้วมีแต่คำคุยขี่เบาๆขี่ไปทางลาย
แน่แท้
กูขี่คนเดียวกูยังไม่ไหว
ธรรมดา
รถนั่งสบายสบายนี่จะ
แล้วกูไปซ้อนอีกไม่เอา
ไม่มีโดด
กลัวอะไร
บ้าแล้ว
ไม่มีโดด
ผมถ่ายท่านแล้วกันถ่ายพวกท่าน
เห็นไหมเราคุยกันแล้วทุกคน
ไม่มีผิดเลยใช่ไหม
แล้วเราเขาถ่ายเราแล้วเราได้อะไรจากเขา
แสดงว่า ท่านรู้ใจแสดงว่าถ้าพวกท่านรู้ใจ
รู้ใจแต่ไม่อยากรู้
ถ่ายกันแบบไม่ต้องเสี่ยงตายก็ได้วิวมันน้อย
โอ้ ไม่ได้เสียงขี่ธรรมดาไม่ขึ้นเนินไม่ขึ้นเลยแค่สอนเฉยๆ
ไปแค่ซ้อนทีแม็กเฉยๆ
เคยสอน
ท่านซ้อนยัง
เบาๆ ซ้อนแล้วนี่
โอ้เรียบร้อย
เฮ้ย
เอาโชว์โชว์
ธรรมดา โจ
โชว์
โชว์แผล
ไม่โชว์ได้
ไม่มี
นี่
ไปบอกพี่ดิ
โอ้นี่นักแข่งท่านเลย
ใช่
โอ้โห
คนจีนอะไรมาถ้าเปลี่ยนเรื่องโดยไอ้ไปขี่เอางี้
อะไร
ให้เขาไปขี่ได้ไหมให้ขี่ได้
อ่ะเอาไปเลย
นั่น
ไม่เอา
โอเคไม่
ผมกลัวผมไม่เอา ผมยังไม่มีลูกมีเมียเลยท่าน
เอาไอ้พาร์ทไปเอาไอ้พาร์ทไปให้ท่าน
เอา ให้กูฟรีเหรอ
ผมให้พาร์ทท่านไป
ท่านสร้างใหม่เลย
ไม่เป็นปัญหา
เก่งนะเก่งแขนแล้วก็ยืนขี่ข้างใน
เอาไปเลย
ดูน้องนายขับไปดูน้องนายขับ
ยืนขี่
โอเค
บรรยากาศน้องนายขับ
มีทำคุยตามท่านนะผม
โอ้นี่ทีมงานเลซ่านะนี่ มีเสื้อตัวมาเนี่ยใส่เสื้อ โอ้น้องนายมันก็ขับ
แม่
ขี่ไม่เป็น
มีทำคุยรถอะไรมันขี่เป็นหรอกรอบแรกผมเห็นมันอยู่วงการนี้ผมก็ว่ามัน
2 ล้าน 2 ล้าน sub ใครไปติดตามเขาวะ
หลงพวก
ติดตามเรื่องอะไรเนี่ย
คนตาบอด
กดผิดนะ
คนตาบอด
น่าจะกดผิดแหละ
แม่งกล้องเลยไปต่อ
แต่นี่
ไปต่อมึงอ่ะ ไป
เดี๋ยวมันไปไล่คนเนี่ยขนาดคนมึงไล่คนที่ขับไม่เป็นไปขับอยู่นะ
มันเก่งมันเก่งกว่าผมท่าน
ท่านเก่งกว่ามัน
มันเก่งกว่าผม
เอาชุดให้เขาเอาที่รองเท้ามาด้วยรองเท้ามา ท่านขอหนึ่งรอบท่านไม่ต้องโดดก็ได้เป็นเกียรติบุญญาธิคุณที่ได้มาณสนามถอกหมดปลายนี้ ขอเธอ
อ่ะ กราบคารวะ
ขอเธอ
เหนือหัว
ไม่มาแล้ว โดนเนี่ย ขอเธอ อ้าวโอ้ กระหม่อมไปที่ป่าไอ้นะ
ห่วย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 
เฮ้ย กระหม่อมไปป่าอย่างที่โคราชบอกจะขับรถคันไอ้คันนั้นวันนี้
เอาลงไปแล้ว
ไม่บังคับให้ขับรถไหนมีอยู่2คัน
ลงไปแล้ว
WR กับ เอ้ยเอา300ไปเลยวันนั้นท่านให้ขับผม 250
น้อยเขาไปหนึ่ง
300 เออ
ไปหนึ่ง
โอเค
ลืมเลยเอาท่อมาให้สายชิวหลังรถเนี่ย
ไม่เอา
ไม่กู
แบรนด์ไม่ค่อยแบบดังใส่เ
ไม่เป็นไร
เอา
ดี๋ยวเราให้
ไปเถอะผมต้องใส่แบรนด์จัดวัน
ขวา จัดวันโอเคใช่ท่าน
โอเคเขาไปแล้ว
ไม่ใช่มาแล้ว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 ท่าน
อะไรท่าน
รถเยอะแยะ
รถเยอะ
โอเคถือว่าเป็นเกียรติบุญตานะครับผมที่เดซ่าจะมาจัดให้ดูนะครับผม
สายชิวแต่ละคนคือโหดแท้วะ คือโหดแท้ โหดแท้วะ
อันนี้ยังธรรมดาไปท่าน
โหดแท้
รอชมนี่ดูนี่ข้างไข่ผมครับ ตายมาแล้วกี่ศพเหลือรอดมานี่แหละ
โอบานเขาไม่ใส่หมวก
เฮ้ย เลย
อะไรของน้องนายวะ น้องนาย มานี่ก่อนโหเสียชื่อเฮ้ยเฮ้ยมานี่ก่อน นี่ก่อนเฮ้ย
ปล่อยมันก่อนให้มันลงก่อน
ดูหนู
หน้าทิมหน้าทิม
ทำไมมันเอาหน้าลงเนี่ย
ก็ไม่รู้ดิเขา
มันจะได้ไหมดิ
มันไม่ยืน น้องไม่ยืน
ยืนให้มันมั่นๆเดี๋ยว
น้อยมองตะโกนมองเลย
ท่านไอสนามนี้กี่ล้านนะท่าน
อันนี้7 ล้านบาท
หมดไป7 ล้าน
7 ล้านไหนมึง
7 ล้านนี่เงินไทยหรือดอลลาร์
ซื้อที่เท่าไหร่ท่านที่
เงินเวียงจันทร์ ที่80 ล้านไร่ละ10 ล้านทั้งหมด8 ไร่
ยาวไปถึงไหน
ลาวไปถึงไหน
บิ๊กซีนั่นของท่านไหมเนี่ย
บิ๊กซีนั้นของน้องสาว
อ๋อน้องสาวน้องสาวชื่ออะไร
ปาริชาติสินประเสริฐ
ชื่อเล่น
ปา
อายุเท่าไหร่
29
มีผัวยัง
ตัวผอม
อ้วน
มีผัวยังมีผัวยัง
ๆผมสั้นๆ
มีผัวยังมึงตอบข้า
มีแล้ว
โอเค
ผมสั้นๆจมูกโด่ง
เลยบาหน่อย ใช่ เพื่ออะไร บอกน้องมึงหยุดเดี๋ยวกูจะให้เพื่อนกูขับอ่ะ โอเคท่าน
โกรธใครมาท่าน
อ่ะไป
เดี๋ยวกูขับรถคันไหนมึงจะใส่
นี่
นี่
คันเขียวนี่ดิ
กูเตรียมให้แล้ว
เห็นบอนี่
โอ้แบบนี้ไม่ได้หรอก
ได้
ผมไม่ขับแบบนี้
อ๋อนี่ครับนี่
ถือว่าดูถูกตำแหน่งผม
อ่ะ
WR
ระดับ2 ล้านซับต้องคันที่แพงที่สุด
มา เอา T-Max แพงสุดในนี้เลย
แพงเลยแพงกว่าอีกเอา
แมว
T-Max แพงสุดในนี้เลย
ให้มึงซ้อมก่อนให้มึงซ้อมก่อนมึงคิดอย่างนี้นะไป
อ่ะ
คิดสบายเองไปซ้อม
ไปชิวๆเออ
ไป
ไหวเหรอท่าน ให้ผมขี่ยามาฮ่าถือไปท่าน ผมรอขี่ยามาฮ่าดีกว่าท่าน
อ่ะโอเค
ใช่
เอาเนี่ยอ่ะ
ตามใจเขาไม่เป็นไรขอให้แค่เขาไม่ได้ขับ
ธรรมดา
ให้ขี่อ่ะ
ในสนาม
ใช่ใช่ใช่ผม
แค่ได้ขี่สนามเราก็เป็นบุญแล้ว
เออนั่นแหละไปเรียกมัน
อ่ะโบกเลย โบกซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับจอด โอ้โหไม่อยากแข่งออโต้หรือไงเฮ้ย
โอเคครับผม เป็นบุญญาธิกันพระเนตรดวงตา
เปิด แรงๆเปิดแรงๆเออเอ้ยใจเย็น
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยเยอะน้อง
ท่าน
ส่งว่าสุดว่ะ
กลับไปแม่
เอาถุงมือไหม
ไม่น่าเอาหรอกไม่ต้อง
ไม่ต้องหรอกท่านมันดำแล้ว
น่าจะเป็นผิวไหมท่านเนี่ย
ไม่เป็นไรท่านมีกระหม่อมใส่เดียวถ้าท่านสิวกับผมอีก ท่านผมใส่ต่อท่าน ผมน่าจะคิด โอเค
โอ้โหท่าน
อันนี้ทีมงานผมมาเยอะเลยด้วยเพียนกล้องไป มาดูท่านโดยเฉพาะเลย
คนจีน
คนจีนก็มากับวงการเดี๋ยวผมไล่มันคืน โอเคท่านเดี๋ยวตากล้องไปรอที่มุมสูงเลยไป
โอเค
เป็นไงตากล้องได้ไหม
สุดยอดมากเลยท่าน โอ้พอได้อยู่นะท่านเนาะ
ได้ไหมไอ้เนินแรกได้นะ
เนินเลขได้
ภูมิใจไหมท่านภูมิใจบ้างไหม
ที่เหลือไม่ได้อะไรเลย
จริงๆมันต้องขับลงคูด้วยเนี่ย ขับลงคูอันนี้เด็
เดี๋ยวต่อไปไอ้น้อยจะขับโชว์ท่าน
นี่ต้องคนนี้
อ่ะไปกลับฮะ
WR
ท่านรอบเดียวมันทำไมเหนื่อยจังท่าน
โอ้โหนู่นทีมงานผมหน่อยท่านดู
โอ้ ต้องยอม
นู่น
ทีมงานเศรษฐีคือฟิตทุกคนเลย
ใช่ใช่นู่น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 
คือรอบหนึ่งมันเหนื่อยมากเลย
นี่นี่ทีมงานผมนี่โดดสองเนินเป็นไงสองเนินแล้ว
ดูน้องน้องน้องไอ้น้อย โอ้โห ไม่ได้แล้วเว้ย
สองเนินแล้วไปเลย
การแสดง
โอ้
นี่การแสดง
สุดเลย
พี่แม่งก็เชียร์จังเลย
โอ้ โหดี อย่างสุดเลย
พี่เชียร์ โอ้มือดีได้เลย โอ้พี่ชายเชียร์กัน
ส่งแบบ
โอ้ เป็นไงเมื่อกี้ได้ช็อตเลยไหม
สุดโพดไหนล่ะ
ไหนเราคุณลบเอา
ใส่เสื้อแล้ว
นี้เลยเหรอ อ๋อใส่ชุดเลยดีกว่า
ใส่เสื้อดีกว่า
เอาใหม่ไปแม่งใจเอาอ่ะ
ใส่เสื้อดีกว่า
ขออีกรอบ
โอ้สงสัยน้องนายมันชอบเนาะ
โอ้
ชอบไหมน้องนาย
มันดีมีถุงมือไหม
โอ้โหมัน
ท่าทางจะเข้าวงการ
อีก
โอเค
นี้แล้วเนี่ย
ทีคู่ไหม
เดี๋ยวให้เขาอยากดูฟิล์มบอก
<laughs>
นี่คือ ตาประทับ นอยไดโวนะครับผมแล้วมันเริ่มเป็นตัวดีแล้วเนี่ย
ไดโบ
ดีเหลือตัว A
แล้ว A
ตัว A ก็ขี่สักรอบ
แล้วก็ I
D A I
V O
V O ขี่ประมาณกี่รอบ5รอบ
5 รอบ
5 รอบ
รถน่าจะพังก่อนมั้ง
โอ้โหเอาไม่ได้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผมถือว่า เป็นเกียรติแก่วงตระกูลเลยแล้วกันที่ได้แบบตาไม่เคยทำให้ใครใช่ไหม มีใครอยากได้ไหม
ยังไม่
มันไม่มีใครอยากได้หรอก
ยังไม่เคยโดนเองเลยด้วย
โอ้แม่งร้อนจริงปะโอเคว่าเดี๋ยวใครอยากมาลองครับผมก็มาลองขี่ก็ได้
ท่อไดโวนี่ร้อนไหม
เอา มันก็ร้อนเลยพี่
ท่อไดโวร้อนไหม
ว่ามันร้อนร้อนนะ
เออนั่นแหละมันก็ร้อนทุกท่อนั่นแหละ
ก็นึกว่ามันจะระบายความร้อนอะไรได้ดี
ไม่มันก็เหมือนกันนั่นแหละร้อนเหมือนกันนั่นแหละ
ก็เหมือนกันเลย เอองั้นเป็นว่าแบรนด์ไหนก็เหมือนกันครับอยากซื้อแบรนด์ไหนก็ไปซื้อที่เราชอบแล้วกันครับผมมันเหมือนกันเลย ตามนั้นนะเออไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปพยายามขับต่อไปไปเลยไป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 เลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย